สองคนแล้วนะ
โอ้ไอ้เฮียกูโดนนะไอ้กูโดนไอ้สัตว์เอ้ยโดนลงตัวเอง
ซ่อมดิซ่อมซ่อมซ่อม
กระจอกไอ้เด็กขี้ยมึงเอามึงด่ากูดิไอ้เหี้ยควาย
เอาดิไม่เอาน้อง
ไปแล้วพี่
เออหรอลงมายิงข้างล่างควายมันครับ
อืม
ฮัลโหลพี่มันขึ้นว่าผมไม่อนุญาตคุณไม่อนุญาตถูกย้ายโลกคืออะไรพี่
อ๋อลืมโทษ
บัตรบัตรไม่มีไง
กูลืมกูลืมกูลืมอย่าไปด่ามัน
เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม
พี่ผมตายนาโนหายนาโนผมแม็กซิมัมเลยตอนเนี้ย
ตายเลยมาดิ
เอาพี่เพื่ออะไรเสียดาย
ไปเล่นเปิดได้ทุก
ได้เต็มหมด
เต็มบอกแบบพี่
อะไรนะ
เต็มทุกคนได้ทุกคน
กูโคตรเสียวรถมึงตกน้ำอ่ะ
ได้ยี่ห้าบอกอ่ะ
อันนี้รวมไหนก่อนนะพี่
ยิงได้เลย
มีเบลล่างน้องเอาของน้องจัดของเซ็ตของตัวเองให้พร้อม
เล่นบ้านเปล่า
ก็ทำไมเขาเข้าวงเราอะ
ไอ้ใครที่มันบอกไม่มีรถนะเมื่อกี้มันอยู่ไหนเนี่ย
ให้ไปแล้ว
เรา
ให้ไปแล้วใช่ไหมโอเค
เอาทำไมเอามอเตอร์ไซค์มา
อาเทพปะ
เล่นปืนกันเยอะๆนะครับน้อง
ไม่มีรถเหรอ
ฟุตเดี๋ยวเหลือ
ไม่มีรถไงพี่สอนเบิกคันนี้ให้หนูก็ขับมาทำไมแล้วหนูตายไปสองรอบด้วย
นั่นน่าเกณฑ์เลย
ก็ว่าอยู่
ใครที่ไปหนามบิล่างนี่คือมี อี เอ็ม พี กับนาโนแล้วถูกไหม
ไม่มี มีแต่นาโนไม่มี เอ็ม พี
อะไรนะ
มีแล้วครับ
มีแต่นาโนไม่มี เอ็ม พี ขอไม่เคยได้
นาโนกับ อี เอ็ม พี
ขาด อี เอ็ม พี เขาบอกว่าเขามีแต่นาโน
แล้วทำไมใครไม่ให้เขาวะไอเติ้ลไม่ให้อ๋อเฮียเติ้ลก็ไม่มี
อะไรครับ
พี่ไม่ให้ผมเลย
กูก็ไม่มีนะ
ให้มึงไปห้าสิบแพ็คไม่เหรอ
แพ็คให้กูตอนไหนครับ
กูไม่ได้ให้มึงครับกูให้ใครสักคนหนึ่งออกกูให้เฮียเหิน
อืมนั่นแหละ
ฮัลโหลครับพี่เหินไม่แจกอ่ะ
เฮียอมมาดิ
ไปให้บ้านผม
คนอื่นไปก่อนก็ได้ไอ้เฮียมันมีน้อย
นี่ถึงขั้นอม
ใครไม่เมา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 ไม่มีครับไม่อมครับไม่ไม่เคยอมครับ
ไอ้เหินกูฝากหยิบไหมกูที่สนามบินล่างเลย
ไอ้เฟกมารับหน่อยเพื่อน
เออยืมใส่หลังรถมา
แล้วประเด็นอ่ะ
มีที่เปิดไหมล่ะ เออมาแล้วดิ
แบบไม่ต้องเปิดเลยดิมันก็มาเป็นแพ็คอยู่น้อง
ผมเต็มดิ
ไปเป็นแพ็คแล้วมันจะใช้ยังไงล่ะไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วก็มากดใช้ไง
ได้
แจกมือแจกเลย
ห้าสิบอันไอ้เหี้ยคนเปิดมันจะใช้ยังไง
งง
หล
ห้าทีเลยห้าที
เฮ้ยห้าทีห้าทีไปเจฟไหม
กีบได้ไหมกูอยากรู้
เจฟ แคทแคทเพิ่งเข้ามา
รับเจฟก่อนเรารับเจฟก่อน
ผมอยู่ตรงทางขึ้นสภาพี่
ที่เหลือที่เหลือไปรวมหน้าไฟดิเขาบอกว่าอีกห้านาทีถ้าไม่ชนจะโดนปรับแพ้นะ
มาแล้วเพื่อน
เราไปรถใคร
ที่ไหนเนเติ้ล
รถคันไหนบ้างอ่ะ
บัตรเข้าเบอร์ไหม
เราเราเราเรียกไปก่อนได้แล้วเพื่อนมาเขาให้เพื่อนมาเติมก็ได้
หยาบแล้ว
เอาคนมึนเลยแล้วเราขับคันนี้มาเพื่อเป็นอนุสาวรีย์องค์กร
เวลาพี่เอาผมออกมาแล้วนะ
เออเข้าไปก็ก็
เฮ้ยชนรถทำไม
พี่พี่มีขับเลยพี่
ไอ้แค่นั้นก็ผมก็ได้เพราะเดี๋ยวผมเล่นปืนยาวอยู่แล้วโถ่ไอ้สักกูบอกเลยหยาบและเย็ดแม่อะดรีนาลีนหมดเอ้ยเช็คเตะ
ขี่เขาวงก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมเดี๋ยวเรารวมแล้วเดี๋ยวเราเราเข้าก่อนได้เซตหนึ่งแล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยตามมาได้
ขี่นะไอ้อะ
ขี่ขี่ขี่วงขี่บินบินอ่าเขาเรียกว่าขี่ยื้ออ่ะขี่ขี่ยื้อรอเพื่อนมา
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
รออยู่มุมเดิม
ไปไหนก็หมดครับ
กินหมดนะกูลืมเย็ดแม่ไอ้ลืมซื้อโทษทีว่ะ
ถ้าของไม่มีเซ็ตแล้วก็มารวมเลยเฮียมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
เออ
ก็ไฟหน้าค่อยว่ากันไฟหน้าว่ากี่ไฟนะคันเนี้ย
ไป
เต็มของช้าครับพี่มัน
มามาอ่ะที่ไหนกันนะ
กูอยู่ตรงวง
อยู่มุมเดิมเนี่ย
จอดประจำอะไรตรงนั้นจอดประจำ
เย็ดเป็ดชิบหายไม่มีอะดรีนาลีน มีอะดรีนาลีนส่วนตัวกันปะ
มีพี่มาเอา
ไม่ยังไม่ได้เซ็ตมารอก่อนเดี๋ยวรอไฟสองได้ไหมกูไม่ได้เซ็ตมาว่ะมาแล้ว
ไม่ได้ซื้อมานะของกูหมดแล้วนะกูไม่มีแล้วนะของแก๊งอ่ะกูให้ไปหมดละรอบที่แล้วอ่ะ
พร้อมยัง
เข้ามาแล้ว
เข้าไปเลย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 
เข้าชนเขาเลยได้ไหม
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่รถนะ
ไอ้ เซ็ตแม่งไอ้เซ็ตแม่งเฟี้ยวอ่ะขี่มาจันบานดีว่ะ
กูยิงละกูยิงแม่งละเอาแม่งดิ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 เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
รอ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 ไม่ต้อง
ไม่มึงล็อกรถคุณปู่ทางซ้ายสีม่วงอ่ะคันนั้นอ่ะบาง
เอาให้พังนะมึงเล่นเหมือนเดิมนะโฟกัสโฟกัสคันเดียวกัน
รถคุณปู่อย่างเดียวนะอย่าหลุดนะ
พี่พี่เจเจเตอร์เจเตอร์ไมตี้เจเตอร์มันบางกว่านะ
ไม่ไม่นี่บางกว่านี่บางกว่านี่บางกว่านี่
เพื่อนเพื่อนเรียกรถคุณปู่เล่นรถคุณปู่
เจเตอร์ไม่บางก่อ
เจเตอร์ไม่แรงไม่บางไม่บางเจเตอร์หนานะ
จะแต่งเต็มป่ะ
ถ้าแต่งเต็มหนาเลยครับ
กูยังไม่เห็นรถปู่เลยนะตอนนี้
นี่ไงรถปู่
อยู่ซ้ายแมปซ้ายแมป
มันรถปู่นั่งสี่เนี่ย
ชมพูแปดแปดอะม่วงแปดแปด
ม่วงแดงอ่ะ
ปู่แล้ว
ลงยิงยางอะไรก็ได้นะว่ายิงก่อน
ของน้องวงแล้ว
เขาลงนะเขาลงนะไอ้หลง
เขาลงเขาลงนะเขาลงนะคนนึงนะ
ยิงไว้ยิงไว้ถ้ายิงมันจะแคนเอ็มพีไม่มีนาโนนั่นไม่มี
ใครมีใครมีกล่องซ่อมบ้าพี่ตองพี่ตอง
ไปไปเบิร์นไปมึงเบิร์นไป
มีมีนาโนปะไอ้ผู้ผิดผู้ผิดกล่องซ่อมกล่องซ่อมผู้ผิดเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เอสซีวันขาวใครวะถอยมาดิกูอยู่ตรงนั้นเห็นปะถอยมาหากูดิเอสซีวันขาว
ต้มกูนะอย่ายิง
เนี่ยเอสซีวันถอยขาวถอยมาดิกูอยู่นี่กูอยู่นี่
ฮัลโหลมันเข้าไปเติมได้ปะ
ได้เติมได้เข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอเค
หน่อยหน่อย
วิชั่นดำนะวิชั่นดำนะ
รถคุณปู่จะพังรถคุณปู่จะพังฟังกูรถคุณปู่จะพังเออพังดำดำลงไปเล่นคนนึงขอลงไปเล่น
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ขอลงไปเล่นนิดนึงขอลงไปเล่นนิดหน่อยขอลงไปเล่นนิดนึง
เป็นรวมตรงรถคุณปู่หน่อย
สิบเจ็ดก็ได้ยี่สิบเจ็ดลงไปก็ได้ยี่สิบเจ็ดลงไปเล่นก็ได้เออ
ผมให้พี่กอลงไปแล้ว
ลงไปเล่น
ไว้กดไว้มันดูคันอื่นไว้มันดูคันอื่นไว้แล้วตรงนี้ตรงนี้รอรอ
คันที่มีนาโนวะมาอยู่ไหม
นาโนได้น้องปนาโนได้
ใส่อยู่
ใช่ปะนาโน
เขาจะวาง
เขาจะวาง อี พี นะเขาจะวาง
ไม่ต้องลงเยอะนะไม่ต้องลงเยอะนะค่อยๆลง
แข่ง อี พี มันแข่ง อี พี
มัน
อี พีหมด อี พี หมดนาโนหมดนาโนหมดนาโนหมด
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ลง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 ฝั่งเครื่องบิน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 มาฝั่งเครื่องบินมาฝั่งเครื่องบิน
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
มาฝั่งเครื่องบินมาฝั่งเครื่องบินมาฝั่งเครื่องบิน
มาละ
พี่มีแคนนะ
ฝั่งเครื่องบินน้องไม่ได้ฝั่งเครื่องบินไม่ได้ฝั่งเครื่องบินไม่ได้ฝั่งเครื่องบินมันฝั่งเครื่องบินเนี่ยโถเข้าไปดังเข้าไปหน่อยเอ้ยมึงลงกันน้อยจังอะลงไปหน่อยลงมาเพิ่มหน่อยลงเพิ่มหน่อยลงมาช่วยเขาหน่อยลงมาช่วยเขาหน่อย
มาเล่นด้วยกันดิมึงอย่าแยกดิ
น้องถือศพมาลงมาช่วยถือศพถือศพไปข้างหลังถือศพไปหลังไฟถือศพไปหลังไฟถือศพไปหลัง
ตบด้วยตบ
พี่วันไหนวันไหนวันไหน
หาเลยน้อง
พี่ทำเลยพี่ทำเลยพี่อ่าตั้ง อี เอ็ม พี แล้วทำเลยไปไกล
ไอ้โหลดันขึ้นมาดิดันขึ้นมาดิ
ในหลังบ้าน
ทำไปดิ
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อน
ปืนบนรถปืนบนรถมันหลังบ้าน
ปืนบนไฟ
เออรถหลังบ้าน คนแล้วนะ
โอ้ไอ้เฮียกูโดนนะไอ้กูโดนไอ้สัตว์เอ้ยโดนลงตัวเอง
ซ่อมดิซ่อมซ่อมซ่อม
ไอ้กระจอกไอ้เด็กเหี้ยมึงเอามึงด่ากูดิไอ้เหี้ย
ควาย
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย
เล่นปืนไปก่อนอุ้มศพ
ครัวอะไรมึงทำทำครัวทำครัวอะไรนะไอ้สัตว์เหี้ยเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะไอ้หน้าเหี้ยครัวอะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้ห่าเออ
เด็ดได้เด็ดได้เด็ดได้เด็ด
ไหวรีได้รีได้ไหว
ต้องศพต้องศพเพื่อนเพื่อนฟังเพื่อนฟังเพื่อน
เพื่อนรีบเอาศพไปดิ
เอาศพ
ผมชุบอยู่ชุบอยู่กันกันก่อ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 น
กำลังเข้าไปเติมนะพี่
ศพมาสัตว์เพื่อนมาศพมาสีม่วงสีม่วงไปเอาเพื่อนมา
ง่าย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 
ไอ้กระ
ไปขโมยศพเพื่อนกลับมา
ไอ้เหี้ยเอ๋ย
อ้ามเฮียอะไรวะสัตว์
เอาศพเขาไปกักเอาพาด
จุบเพื่อนหน่อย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 จุบเพื่อนด้วยจุบเพื่อน
แทบพี่อะไรไอ้สัตว์
ตรงกลางคนนึง
กูจะจุ่มข้างหลังนะใครจะมาเปล่า
หวยโง่
โง่จัดไอ้เฮียนิ่มจัด นิ่มเกิน
เพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปตามหน่อยอย่างโง่ไอ้เหี้ยอย่างโง่ มาเอาศพตรงหัวไปทีนึงอยู่มิอยู่มิเอาไปศพไปศพไป
จะไปไหนมึงจะไปไหน
พี่ข้างหลังเขารีข้างหลังเขารีพี่พี่ย้ายศพหน่อย
ย้ายศพหน่อยต่อพาโดนจุ่ม
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์เออ มามาวุฒิมาวุฒิคุยกันครับคุยกัน
เกิดเกิดแล้วเข้าเกิดแล้วเข้าดีวันฮัลโหล
ที่เดียวครับ ทำครัวเลยมึงไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ไอ้หน้าขาวไอ้เด็กขี้อ่ะ ไอ้สัตว์มึงเล่นกับเพื่อนดีแล้วมึงอยากชนะอีกเออไอ้สัตว์เหี้ยแวนเลแวนสีดำเหี้ย
ดันเพื่อนมาดันมาเพื่อนมาดันมาเพื่อนดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมาเพื่อนเล่นดีเล่นกรุ๊ปไว้กรุ๊ปกรุ๊ปดีๆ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 ถือศพออกไปเลย ถือศพออกซ้ายขวาได้เลยถือศพออกซ้ายขวาได้เลยถือศพถือศพออกซ้ายขวาได้เลยน้อง
ศพเพื่อนอยู่นะ ศพเพื่อนละอยู่ตรงสภาไปเอาศพเพื่อนเอง
โอ้ย เหี้ยมันมีก่อก่อนาโนก่ออะไรวะ
รีเพื่อนกันด้วยนะมึงรีเพื่อนกันด้วยนะ
รีวอกันด้วยรีวอกันด้วย
นิ่ม
เพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนมาเพื่อนก่อนมาเพื่อนก่อนชิชิ
รีวอด้วยรีวอด้วยรีวอด้วยใครเกิดแล้วรีวอด้วย บอกให้เพื่อนรีวอด้วย
เด็กเคียมีปากมีเสียงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กเพิ่งเกิดไอ้ควาย
ไอ้สัตว์เป็นครัวอะไรไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยเป็ดมันเป็นครัวอะไรไอ้สัตว์เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยเป็ดเป็นครัวอะไรสัตว์ฮะเหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยเป็ดมันเป็นครัวอะไรสัตว์
ไปไหนโง่ไอ้เหี้ยกระจอก
ไปไปไป นี่เนี่ยมาอยู่นี่ ไอ้เหี้ยรักเพื่อนหน่อยไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยนี่รักเพื่อนหน่อยไอ้คุย
เฮ้ยนี่จะเกิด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 
ระวัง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 
นิดหน่อยอะโหล
เขาเขาเอาศพอ่ะ
ดูเพื่อนด้วยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนตาย
อุ้มศพติดมือกันหน่อยดิปืนว่างๆอ่ะคนว่างๆอ่ะดึงศพติดมือออกข้างนอกหน่อย
กากไอ้เหี้ย มึงคอไฟยังไงไม่มีเสียงเลยวะไอ้คุย
นี่ครับใจเย็น
เกินแล้วพี่
ช่วยเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วคนเดียวคนเดียวคนเดียว ปืนเยอะๆหน่อยปืนเยอะๆหน่อยมึงถือปืนเยอะๆหน่อย สวยตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหมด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 
จบแล้วพี่วางนี่นะ
โอ้ยโอ้ยพี่ขอขอสไลด์ล้างตาหน่อยครับขอสไลด์ล้างตาหน่อยครับผมรับไม่ได้วะ ขอสไลด์ล้างตาหน่อยครับขอสไลด์ล้างตาหน่อยครับผมรับไม่ได้จริงๆนะนี่อันนี้เนี่ย
เฮียกูนึกมึงจะโหดไอ้กระจอกไม่ใช่มึงเฮียยี่หมาวัดไอ้ควายไอ้กระจอก
พอแล้วพอแล้วเซ็ตของก่อน
ควาย
แม่งไม่มีของ กูเห็นนะบางคนไม่มีไม่มีของไอ้เหี้ยเดิน
ใครไม่มีของวะบอกดิ
คิดกันมากแต่โดเล
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ
ไปเผาพี่ไปเผาไปเผา ไปเผาไปเผาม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 าไปเผาไปเผา มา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  พี่เจมส์พี่ขึ้นขึ้นมาเลยนี่
เจอกันไหนเจอกันไหน เบลล่างเบลล่างเบลล่างไปไปไปใครจะมาใครจะมาขึ้นมาขึ้นมา
นี่
ฮะ
นี่รอนี่รอ
โอเค
ขึ้นมาครับพี่ขึ้นมา
มึงมีไหมเนี่ยเนาะ
แม่งทำหายซึมเลยว่ะเฮีย
เฮ้ยเอามากูตื่นเลยว่ะเฮ้ย
เอาเอาเอาเต็มหมดไปบ้าง
เฮ้ยเรากูตื่นเลยเว้ย
มันมันบัฟพ่อได้มันบัฟพ่อได้เลย
ไม่ต้องกองศพ
มันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะตอนแรกมันไม่ได้ว่า
ไอ้เหี้ยมันมันบัฟโพงบัฟพ่อเหี้ยหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไปไปไป
หมดเลยอ่ะ
เก่าเลยน้อง
อย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่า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 
อย่าเหี้ยอะไรกูจะเอาแม่งตีดอกไหนสัตว์
ปกติเพื่อนด่าปกติพ่อด่าปกติพ่อ
เอางี้ ผมพร้อมพบหนึ่งครับผมอยากไปเป็นทหารแค่ละ
ด่าปกติพอด่าปกติพอเพื่อน ด่าปกติพอเพื่อนด่าปกติพอเพื่อน
คนล็อกเลย
กองศพแล้วห้าม
ไอ้เหี้ยกูเห็นกูเห็นบอกว่าไม่เอาศพมารวมบัฟไม่อะไรกูไม่รู้รู้สึก
เออไอ้เหี้ยเขาทำแล้วแค่ทำบ้านแค่นั้นเอง
โดนดิโดนดิอย่างงี้โดนงี้โดนกูเลยเหี้ยกูสามมีมารยาท
ทำบ้างไอ้สัตว์เอา
มึงฟังนะมึงฟังนะรถปืนนะเล่นไปก่อนเว้ยค่อยเปลี่ยน
คนเลยพี่
เชื่อกู
ได้โอกาสได้โอกาสผม
ได้ แน่กว่าเลย
ไม่สภาพเมื่อกี้เหี้ยยังรวมกันไม่ครบเลยเหี้ยไปบวกไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่มันจะโดนปราบมันจะโดนปราบเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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 
ช้าเกินไอ้สัตว์จะมากันไอ้เหี้ย